พิธีการที่ลดขั้นตอนทุกอย่างเหลือไม่ถึงครึ่งชั่วโมง นับจากร่างของส.พลายน้อยหรือสมบัติพลายน้อย ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ปี 2553 เคลื่อนจากโรงพยาบาลนพรัตนราชธานี มาถึงฌาปนสถาน วัดอนงคาราม วรวิหารเขตคลองสานในวันนี้ เป็นไปท่ามกลางความอาลัยของครอบครัว และตัวแทนจากสำนักพิมพ์ที่เคยร่วมงานเพียงไม่กี่คนนะคะ เนื่องจากส.พลายน้อยจากไปอย่างกระทันหัน หลังรักษาตัวจากอาการป่วยโควิด-19 ได้เพียง 3 วันค่ะ เพราะแม้จะพบว่าติดเชื้อระหว่างพักอยู่ที่ศูนย์ดูแลผู้สูงวัย แต่ไม่สามารถหาโรงพยาบาลเข้ารับการรักษาได้ทันที หลังจากนี้ทำตามคำสั่งเสียค่ะ ว่าหนังสือนับหมื่นเล่มที่เป็นคลังความรู้ในบ้านพักย่านวัดอนงคาราม ส.พลายน้อยตั้งใจมอบเป็นสาธารณประโยชน์ค่ะ แม้ว่าอายุมากขึ้นทำให้มีงานเขียนออกมาน้อยลง แต่ผลงานที่ผ่านมาได้รับการตีพิมพ์ต่อเนื่องนะคะ และมีงานเล่มสุดท้ายเป็นเรื่องใหม่ ชื่อว่านามานุกรมพุทธประวัติ เพิ่งออกจากโรงพิมพ์ที่ส.พลายน้อยทุ่มเทในช่วงบั้นปลายค่ะ
คือ มีข้อมูลหลายอย่างที่อาจารย์คิดว่า
เขียนในเรื่องที่ยังไม่ถูกเผยแพร่ หรือว่าเขียนแล้วยังมีความคลาดเคลื่อนเทียบกับข้อมูลใหม่
ยังไม่มีคนเขียน
แต่ก็น่าเสียดายนะคะ เจ้าของผลงานไม่ทันได้เห็นเป็นรูปเล่มค่ะ
เรื่องราวในอดีตหลากหลาย อาจารย์สร้างสรรค์ผลงานกว่า100ชื่อเรื่อง นะครับ แล้วผมคิดว่างานอาจารย์ทุกเรื่องเนี่ยทุกเล่มเนี่ย อ่านง่ายอ่านสนุก การที่เราได้สูญเสียอาจารย์ไปเนี่ย ก็เหมือนสูญเสียห้องสมุดห้องใหญ่ๆห้องหนึ่งอะ
ต้องคิดว่าสมัยนี้เรามี Google มีอะไรที่จะค้นหาเนาะแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยน่าสงสัยอาจารย์ไปค้นหาความรู้มากมายมาจากไหนนะครับ แล้วก็สามารถนำมาผลิตเป็นงานเขียนมากมายเลยนะครับ ให้กับคนรุ่นก่อนๆอ่าน ซึ่งอันเนี้ย ก็เป็นเรียกว่า อาจารย์เป็นรุ่นบุกเบิกจริงๆ ในการรวบรวมค้นคว้าองค์ความรู้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศาสนาวัฒนธรรมประเพณีความเชื่อหรืออะไรต่างๆนะครับ
เป็นความตั้งใจของปู่ด้วยเพราะว่าคือวันหนึ่ง ที่แกเสียชีวิตแกเคยบอกว่าถ้าเกิดว่าเหมือนกับถ้าดูแลไม่ไหวก็ให้บริจาคนะครับ
อืม เราก็เลยทำตามที่คุณปู่บอกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คิดว่าจะบริจาคไปที่ไหนบ้างหรือส่วนหนึ่งไปไหนแล้ว
ก็มีบริจาคไปเยอะแล้วครับ ก็คือ
ไป ตามโทษนะคะไปตามมหาวิทยาลัยอะค่ะราชภัฏธนบุรีแล้วก็ บ้านสมเด็จ
จะเป็นพวกหอสมุดแห่งชาติด้วยค่ะเพราะเราก็มองว่าจริงๆแล้วพวกหอสมุดพวกนี้ก็เหมือน
แล้วก็หอสมุดแห่งชาติ
คลังความรู้อะค่ะถ้าเกิดว่ามีแบบคนรุ่นหลังนะคะได้ไปศึกษาต่อก็อาจจะเป็นประโยชน์ต่อไป
อืม
คนในแวดวงวรรณกรรมและสำนักพิมพ์ยังติดต่อขอจัดพิมพ์ผลงานส.พลายน้อยค่ะ อย่างเช่นเกิดในเรือ108ที่กรุงเทพ เล่าเรื่องพม่ารามัน เล่าเรื่องเมืองญี่ปุ่น วันก่อนคืนเก่า ซึ่งในรอบ 20 ปีพิมพ์ไม่น้อยกว่า 80 รายชื่อหนังสือ และมีงาน rewrite มาอีกหลายเล่มนะคะ ทั้งหนังสือเรือพระราชพิธีกระบวนพยุหยาตราทางชลมารคและขนมแม่เอ๋ยเป็นหนังสือที่ส.พลายน้อยยังขอปรับปรุงเนื้อหาใหม่ค่ะก็สะท้อนถึงองค์ความรู้และความละเอียดในการทำงานของนักเขียนสารคดีที่ต้องการให้เกิดประโยชน์และความถูกต้องต่อผู้อ่าน กระทั่ง 2 เดือนมานี้ ครอบครัวไม่อาจหาผู้ดูแลส.พลายน้อยมาประจำที่บ้านพักได้ ต้องส่งเข้าสู่ศูนย์ดูแลผู้สูงวัยและอยู่ที่นั่นจนถึงวันที่ป่วยโควิด-19 นับเป็นความสูญเสียปูชนียบุคคลผู้สร้างผลงานที่มีคุณค่ายิ่งต่อวงการวรรณกรรมค่ะ